สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง JACK ชัยพฤกษ์ Channel นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ
เราไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เฮ้ย มาแล้วใครนะมาหาเรื่องเรา ไอ้แดงดูสิใครมาหาเรื่อง และไอ้ดำพร้อมยัง
โอ้ยพร้อมนะครับลูกพี่ ผมมีลูกบอลเนี่ย มาเลยมาเลยทิศไหนผมเอาอยู่ มาเลย ตัวไหนมาหาเรื่องบอกผมสิเดี๋ยวผมจัดการเองลูกพี่
โอ้ย พวกมันเยอะ ไม่อยู่ดีกว่า ไปแล้วกู ตูไม่อยู่แล้วตรงนี้
Come on, Lucy.
แกไม่อยู่แล้วฉันจะอยู่ทำไมล่ะ ฉันก็ไปด้วยตัวที่ไปหาเจ้านายดีกว่า ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ฉันว่าจะไปช่วย แต่ขาฉันก็สั้นเหลือเกิน วิ่งไม่ทัน รอฉันไปช่วยก่อนนะเพื่อนๆกำลังจะไปแล้ว เอาหนึ่งเอาเดี๋ยวดูก่อนสองเดี๋ยวจัดท่าก่อนนะ จะลงยังไงดีวะ ขาก็สั้น เอ๊ะเอาไงดีวะ ลงท่าไหนดีวะเอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวจัดขาก่อนเอาไงดีวะ จะลงทางไหนหรือจะบินไปเลยดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวลงให้ละกัน รอแป๊บนะเพื่อน เราตัวเดียวเอาอยู่พวกกันน่ะกำลังจะไปแล้วนะ
เจ้านายผมหิวแล้ว ผมจะต้องไปช่วยเพื่อน เจ้านายเอามากินสักทีดิสักคำหนึ่ง ผมจะรีบไปช่วยเพื่อนแล้ว เจ้านาย โอ้โห อย่างกับยางหนังสติ๊กเลยทีเดียว ไม่อร่อยเลย เล่นอะไรกันอยู่เนี่ย เขาตีกันจะตายอยู่แล้วยังมาเล่นกันอยู่ได้
ไปเจ้านาย ไปช่วยเพื่อนกัน ไปเร็วสินุชเร็ว
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ